สวัสดีเพื่อนๆสถาปนิก ผู้ที่ชอบศึกษาพระสมเด็จ วันนี้อาจารย์ก็มีพระสมเด็จ พิมพ์ปกโพ เนื้อ เทียนชัย เนื้อเทียนชัย มาศึกษา ไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆ อืม มาเบิ่งความเก่าซะก่อนจะแล้ว เบิ่งริม เออ เบิ่งสี เบิ่งองค์พระภายนอก พระสมเด็จพิมพ์ปกโพเนื้อเทียนชัย วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆเอา ศึกษาด้วยกล้อง พันเอ็ด นี่สิพาเพื่อนๆเข้ากล้องพันเอ็ด เพื่อขยายดูเนื้อหามวลสารจักหน่อย <coughs> เพื่อความชัดแจ้งเอามา นี่คือเขากล้องพันเอกแล้ว มาเบิ่งความ เก่า ความเก่าขององค์พระ เบิ่งเนื้อหามวลสาร เบิ่งสี เบิ่งสีขององค์พระ รอยปรับ แสงสว่าง แจ้งโพดบ่
อันใดแจ้ง ปรับหน้าจอ
แสงสว่างตัวนี้มันเหลี่ยม เหลี่ยมเกินไป เพื่อนๆอาจจะเหลี่ยมตาจักหน่อย ก็ส่องเพื่อศึกษาพิจารณา เบิ่งเนื้อหามวลสาร ไปพร้อมๆกัน นี่เป็น เนื้อเทียนชัย สมเด็จ วัดระฆังเนื้อเทียนชัย พิมพ์ปกโพ เอามาขยาย พันเท่าให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ความเก่า มวลสาร ต่างๆ ความเก่า ความธรรมชาติขององค์พระ จะบ่งบอก เราก็ศึกษาพิจารณาเบิ่งหลายๆด้าน นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งเนื้อเทียนชัย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเบิ่งด้านหลัง นี่คือด้านหลัง เบิ่งด้านหลังเบิ่งมวลสาร มวลสารจะเห็นชัดเจน เม็ดขาวเม็ดเทา เม็ดดำ ความเก่าขององค์พระ จะบ่งบอกถึงว่าพระเพิ่นมีอายุหลายแล้ว ร้อยกว่าปี นี่เป็นเนื้อเทียนชัย พาเพื่อนๆมาส่องเบิ่ง ขยายมื้อนี้ขยาย ขยายเบิ่งมวลสาร เบิ่งความเก่าขององค์พระ เพื่อศึกษาและเก็บสะสม สำหรับเพื่อนๆผู้ใดที่อยากศึกษาเก็บสะสม ก็ต้องเบิ่งหลายๆด้าน เพื่อจะได้เก็บของแท้ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่ง พาเพื่อนๆมาศึกษา สมเด็จ ไปพร้อมๆกัน เป็นสมเด็จเอ่อวัด ระฆังเนื้อ เทียนชัยเนื้อเทียนชัย นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่พาเพื่อนๆมาศึกษา สมเด็จ พิมพ์ปกโพ เนื้อเทียนชัย สีเหลือง เนื้อเทียนเลย แต่ว่ามีความแข็ง ปานหินพุ่นละ นี่ก็อีกองค์หนึ่งพาเพื่อนๆศึกษา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดติดตามคือเก่าล่ะ สิหามาให้เบิ่งเรื่อยๆได้ไหม สมเด็จแท้แบบใดสมเด็จปลอมแบบใด เพื่อได้เก็บสะสม